หน้า 4 ต่อ หน้านี้จะเป็นโจทย์ปัญหานะคะ ก็คือ จะมีทั้งหมด 4 ข้อ คำสั่งเขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อที่ 1 ห้องเรียนมีเก้าอี้ 49 ตัว จัดเป็นแถวแถวละ 7 ตัว จะจัดเก้าอี้ได้กี่แถว เด็กๆจะเห็นได้ว่าโจทย์ปัญหาเรื่องการหารนะคะ เขาจะให้เลขมากขึ้นก่อนใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วนำไปจัดเป็นแถวก็คือนำไปแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆ ก็คือเลขมากแบ่งเป็นกลุ่มย่อยเท่าๆกัน อันนี้จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการหารนะคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์เราจึงนำเลขมากเป็นตัวตั้งคือ 49 หารด้วย 7 เท่ากับสี่เหลี่ยม ใช่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ต้องท่องสูตรคูณแม่ 49 หรือแม่ 7 คะ ท่องแม่ 7 ต้องท่องตัวที่น้อยกว่า 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 ดังนั้นเราจึงได้ตอบก็คือจะจัดเก้าอี้ได้ 7 แถว ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราทำบ่อยๆ เจอโจทย์บ่อยๆ เราจะท่องสูตรคูณได้คล่องขึ้น แล้วเราก็จะคิดหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 แม่มีมะนาว 24 ผล จัดใส่ถุง 4 ถุง เห็นไหมคะ มี 24 ผลคือมี 1 กอง เสร็จแล้วแบ่งเป็นกองเล็กๆ ย่อยๆ ไปเรื่อยๆ ถุงละเท่าๆกัน แม่จะจัดมะนาวได้ถุงละกี่ผล ประโยคสัญลักษณ์คือนำตัวเลขมากตั้ง เอา 24 ตั้งหารด้วย 4 เท่ากับสี่เหลี่ยม เก่งมากค่ะ ท่องสูตรคูณแม่ 4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 คำตอบคือ แม่จัดมะนาวได้ถุงละ 6 ผล ต่อไปนะคะ อีก 2 ข้อเสร็จแล้วค่ะ ข้อที่ 3 ร้านค้ามีกุหลาบ 57 ดอก จัดเป็นช่อ ช่อละ 8 ดอก ร้านค้าจัดกุหลาบได้กี่ช่อ และเหลือกุหลาบกี่ดอก อันนี้สังเกตว่าจะต่างจากโจทย์ปัญหา 2 ข้อเมื่อกี้นะคะ เพราะมีคำว่าเหลือมาด้วย เหลือแทนคำว่าเศษถูกไหมคะ แสดงว่าข้อนี้หารไม่ลงตัวดังนั้นเด็กๆมาดูนะคะ ประโยคสัญลักษณ์คือเลขมากตั้งเหมือนเดิมค่ะ 57 หารด้วยเลขน้อยก็คือ 8 เท่ากับสี่เหลี่ยม ท่องแม่ 8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 เกินไหมคะ เกิน เพราะฉะนั้นถอยกลับค่ะ เลยใช้ 8 7 56 56 นับไปถึง 57 ค่ะ 57 ก็เลยเหลือ 1 ดอก เราจึงตอบว่าร้านค้าจัดกุหลาบได้ 7 ช่อ และเหลือกุหลาบ 1 ดอกค่ะ เก่งมากค่ะ ทีนี้มาดูข้อ 4 ยายมีขนม 26 ชิ้น แบ่งให้หลาน 3 คน คนละเท่าๆกัน หลานได้ขนมคนละกี่ชิ้น และยายเหลือขนมกี่ชิ้น เช่นเคยค่ะ มีคำว่าเหลืออีกแล้ว แสดงว่าข้อนี้เหลือเศษแน่นอน ประโยคสัญลักษณ์ เราจึงนำเลขมากคือ 26 หารด้วยเลขน้อยคือ 3 เท่ากับสี่เหลี่ยม ท่องสูตรคูณแม่ 3 ให้ใกล้เคียงกับ 26 นะคะ เศษก็คือจะนับต่อจากคำตอบที่ได้ไปถึงคำตอบที่เราต้องการก็คือ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 27 เกิน 26 แล้วถอยกลับค่ะ เราเลยได้ 3 8 24 24 แล้วนับให้ถึง 26 ค่ะ 24 แล้ว 25 26 เพราะฉะนั้นเหลือ 2 ชิ้น ตอบหลานได้ขนมคนละ 8 ชิ้น และยายเหลือขนม 2 ชิ้นค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำพร้อมไปกับคุณครูปุ๋ยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปได้เลยค่ะ